สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟ Rich-MC นั่นเองนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ ค่อนข้างจะดูน่าสนใจมากนะครับ เพราะเป็นเซิร์ฟปกตินะครับมันน่าสนใจ นะครับ โอเค เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน 1.7 นั่นเองนะครับ ก็ โอเคแล้วก็มาดูกันนี่ก็จะ <laughs> มาถึงแล้วก็มาดูกันมาดูไอ้นี่เลยนะครับ ของเติมนะครับ ก็จะมีนี่ VIP 30 วัน 50 True นะครับ ถาวร 90 นะครับ นี่ Super VIP God VIP Magic God Magic โอ้โห มีหลายยศเหลือเกินนะครับ ก็ดูเอานะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ God Magic นี้ค่อนข้างจะแพงนะครับ เพราะเป็นยศใหญ่อยู่นะครับ นี่ นะครับ อันเนี้ยของแถมนะครับ นี่ 50 True แถม 64 Cash นะครับ เขาก็ยิงปืนทำไมนะครับ เติมเท่าไหร่ลองคูณได้เลย เติมเยอะแถมเยอะ นะครับ โอเค น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้นะโอเค อันนี้ ของจากการออนไลน์นะครับ หัว 32 หัวแรกนี่อะไร splash 15 silver 48 แลกปีกออนไลน์ฟรุ้งฟริ้ง โอเคนะครับ ก็สามารถเอาหัวมาแลกกันได้นะครับ สงสัยต้อง PVP หรือเปล่า นะครับ อันนี้กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ 1 เลยนี่ ห้ามขอ OP ห้ามใช้คำหยาบโทษปิดปาก <laughs> สงสัยตัวห้ามพูดนะครับ ห้ามใช้ mod ต่างๆ โทษแบน โอเค นี่ผมใช้ตัวเกมเพียวๆเนี่ย ครับ ห้ามปั๊มของตักเตือน 2 แบนนะครับ ก็คือถ้าเขาตักเตือนแล้วนะครับ ยังไม่เลิกก็อาจจะโดนแบนหายจากเซิร์ฟนี้ทันทีเลย ห้ามขอของนะครับ 1 ตักเตือน 2 แบนนะครับ ก็ถ้าไม่เลิกขอเขาอาจจะโดนถีบแบบถีบถาวรเลย ครับยศ member ห้ามมี cash ใบ cash เกิน 1 กอง อ๋อ เหมือนว่าห้ามมีใบ cash เกิน 1 กองนะครับ ก็นะครับ มีแค่ได้แค่กองเดียวเหรอ นะครับ อะไรเนี่ย ห้าม อะไรเนี่ย ห้ามขอ ห้าม อะไรฝากแอดมินสักอย่างนะ ตัวอักษรมันยึกยือ นะครับ อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะครับ ห้ามซื้อของทูเป็นเงินในเกม นะครับ ทำได้ก็ดีนะครับ ห้ามทุบบ้านผู้อื่นเห็นโทษแบนนะครับ อ๋อ จะบอกว่าห้ามก่อกวนปะ นั่นแหละนะ มันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ นี่โปรดทำตามกฎด้วยความหวังดีจากรัฐบาลโลก <laughs> รัฐบาลโลกเลยเหรอ สงสัยรัฐบาลโลกจะมาคุมเองเนี่ยนะครับ รอบ1จะแค่เตือน รอบ2จะแบนนะครับ รอบ3แบน IP โอ้เขาจะนะ IP นี่คือ IP อะไร ไม่ใช่ IP เราใช่ไหม ไม่ใช่ IP คอมเราไม่ใช่ IP คอม นะ โอ้โห อย่างนั้นนี่เซิร์ฟนี้จะโหดมากเลย โอ้ยังมีกฎอีกเนี่ย ผู้เล่นอะไรเนี่ยแบบหนึ่งผมไม่เห็นนะ เอาเป็นว่ามาอ่านกฎนะครับ แล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ จะได้ไม่โดนลงโทษนะครับ นี่มี talk ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปคุยกันได้ อันนี้อะไรเนี่ย เซตสงกรานต์ <laughs> รู้สึกว่าสงกรานต์จะเลยมาจะพ้นเดือนเมษาแล้วเนี่ย นี่ก็จะมีนี่ นี่เซตนี้สำหรับทูก็จะแลกนี่ อันเนี้ย ที่สงกรานต์โอ้โห ดูสิเป็นแครอทที่ ตีทีเลือดกระอักได้เลยเนี่ย นี่เป็นหมวกโอ้โห เป็นหมวกนี่ตีรามฟันแทงไม่เข้านะครับ ตีแถมยังสะท้อนตายอีกต่างหากนะครับ นี่นะครับ ห้ามของ อะไรเนี่ยห้าม อันนี้คือข้อห้ามนะครับ ของทูแก่ผู้อื่นเด็ดขาด อ๋อ เหมือนว่าห้ามให้ของทูนะครับ โทษแบน แล้วก็ริบของ นะครับ มันนี่protect คลิก โอเค เราก็ได้ protect มานะครับ ไม่รู้เท่าไหร่ ได้ตังมาเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ เราได้มา 55,000 ประมาณนั่นแหละ 55,000 แล้วก็ head คลิก อ๋อ head อ๋อ เราจะสามารถรับได้ทุกๆชั่วโมง นะครับ ส่วนตังก็เราก็จะรับได้ทุกๆวันนะครับ protect ก็จะรับได้ทุกๆอาทิตย์เลย โอ้โห เป็นเซิร์ฟที่ต้องเล่นทุกวันเนี่ย shop แล้วก็ free item นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ รับย่อยขยะนะครับ อุ๊ย เอา ใยแมงมุมมาแลก gold nugget เอาพวกขยะมาแลกเป็นของดีๆนะ โอ้โห ก็ใช้ได้นะครับ โอเค นะครับ อันนี้กดอีกแล้วนะครับ ก็อ่านนะครับ ต้องอ่าน นี่ทหารเรือรัฐบาลแล้วนะครับ คือมาอ่านด้วยนะ คือ <laughs> ผมตัวสอบมันยึกยือนะต้องมาอ่านเอง นะ เกณฑ์ตำรวจ อ๋อ มีตำรวจอาสาด้วยนะครับ ผู้ลงสมัครต้องไม่มีคดีที่เคยติดตัวนะครับ ก็คือแบบต้องเป็นคนที่แบบบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ และผู้ลงสมัครต้องสนิทกับแอดมินหรือ staff คนใดคนหนึ่งนะครับ อ๋อ พยายามไปตีสนิท <laughs> แอดมินนะ โอเค ไม่ดีไม่ดีนะครับ ผู้ลงโทษจะต้องถูกเปลี่ยนฉายา เอ้ย ไม่ใช่ ผู้สมัคร จะต้องถูกเปลี่ยนฉายามาผู้ลงโทษอะไรเรา ทหาร เอ้ย นั่นแหละ ตำรวจอาสาไม่ใช่โจรนะครับ ผู้ลงสมัครต้องทำตามคำสั่งของกรมตำรวจทุกประการนะครับ นี่ ลงชื่อสมัครที่ ไนเทิลนะครับ เป็นสมัครที่แอดมินคนนี้นะ โอเคนะครับ แต่ข้อหนึ่งที่ผมจะสมัครไม่ได้คือสมัครกับแอดมินนะครับ ผมไม่รู้จักเลย นะครับ นี่ ไม้หน้า3เลเวล1เลเวล2อ๋อ เอาทอง24 2ก้อนมาแลกนี่ gold nugget enchant แล้วก็ เอาเบส2ก้อนมาแลกนี่ Blaze Rod ที่ enchant นะครับ แล้วก็มาแลก เอาเราต้องเอาของแลกมาแลกกับ stick enchant แล้วก็เอา stick enchant กับ Blaze Rod enchant มาแลกไม้หน้า3เวล1แล้วก็เวล2ก็จะใช้เป็นทองละ ก็ตีทีนี้แบบ <laughs> น่าจะนึกถึงความเป็นครูได้เลยนะครับ รับของฟรีเด็กใหม่นะครับ ฮะ ดาบเด็กใหม่เกรด C บวกบวก บวก3นี่น่าจะดีกว่าบวกธรรมดานะ ก็จะมีดาบไม้กับเพชร2เม็ด นี่โอ้โห ก็เป็นเกาะเด็กใหม่นะครับ enchant ก็จะตามนั้นแหละนะครับ ของเด็กใหม่จะอะไรมาก อันนี้คือโซนของฟรีนะครับ เป็นโซนที่ ดูเรียบง่ายมากเรียบง่ายไปมั้ง นะครับ นี่ก็จะมีหินมีหญ้ามีหิน หินหญ้าหินนะครับ แล้วก็จะมีเซตเกาะหนัง นี่มีเซตแล้วก็ดาบไม้แล้วก็นี่ขนมปัง แล้วก็จะมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ถังขยะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาบอกให้เดี๋ยวผมลองปีนขึ้นไปดูซิจะมีอะไร อ๋อ XP เงี้ยเงี้ยเงี้ยเราได้140มา enchant ได้นะ นี่แล้วก็จะ enchant นะครับ โอเค รับได้ทุกๆ1นาทีนะ โอ้โห ก็เร็วอยู่นะ โอเค ก็จะเดินสำรวจรอบๆนะ เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มี quest ด้วย quest ชาวไร่ นี่เอา potato 64 อันกับ wheat 64 อันมาแลกนี่ จอบชาวไร่เกรด C บวกบวก นี่เกรด B บวกบวก โอ้โห นี่ก็สามารถเอาของมาแลก quest ตรงนี้ได้นะ นี่ เอาดินปืนมาแลกดาบบวก55โอ้โห งานนี้นี่ได้ฟาร์ม creeper กันมันมือแน่ อ๋อ อันนี้เป็นของเติมนะครับสำหรับทูโอ้นี่มันอะไรเนี่ย S King ดาบราชาโจรสลัด Unbreaking 987 900 908เอ้ย9,876นะครับ Smite 500 567นะครับ Sharpness ก็489นะครับเอ้ยพูดซะเป็นห่วยเลยนะครับ ของทูก็ สุดยอดมาก บวกกันกระจายเลย300ทูได้ของดีนะครับไอเนี่ย ดาบลายพราง นี่ก็หนังมาแลกนะ นี่หนังมาแลกก็ได้ดาบลายพราง อันนี้บวก19นะ เป็นดาบไม้บวก19 quest เสื้อ นี่ด้วยใช้ flint and steel มาแลก อะไรหมวกลายพราง หมวกลายพรางนะจ๊ะ นี่จะเป็นเสื้อลายพรางนะครับ ก็จะบวก19นะเป็น auto ด้วยอันนี้ quest กระดูก เอากระดูกมาแลก เราจะได้ กระดูกนะครับ สงสัยเป็นกระดูกที่ตีแล้วนี่น่าจะ เจ็บหนักนะครับ quest ปีก โอ้โห มีปีกด้วย โอ้ นะครับ นี่ปีกของเทพเจ้า เทพเจ้าอะไรก็ช่างเถอะนะครับโอ้เป็นปีกที่ ทำให้เรานี่ รู้สึกดีแข็งแกร่งขึ้นนะครับไอเนี่ย quest ตามหาลุงบุ๊กอ๋อตามหาลุง ตามหาจากคนนี้ใช่ไหมไม่ใช่นี่ quest ตกปลานะครับเอาปลา5ตัวมาแลก อะไรอ่ะ ปลาเทพีปลาเทพิทักษ์ มาปลาเทพีนี้นึกว่าจะมือปลาแห่งหนาม โอ้โหเบ็ด มาบวกกันนะครับตกทีนี้จะได้ปลารัวๆใช่ไหมตกทีก็ได้แบบ จะได้แบบได้ปลารัวๆแบบกดแบบพรืดเลย นะครับอันนี้อะไรโอ้โหอันนี้แต่งงานนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนที่ผมรีวิวก็มักจะมีแต่งงานเสมอ นะครับโอเคจุดที่เป็นสมรสสอบถามรัฐบาลโลกได้เลยครับโอเค เพราะเซิร์ฟนี้คงไม่มีใครมา รำควานเลยนะคำสั่งแต่งงานโอเค อันนี้อะไรอ่ะ มนุษย์เมียห้ามทรมานห้ามทารุณสามีนะครับแต่งงานแล้วห้ามมีชู้มีกิ๊กนะครับ อันนี้จำคุกปรับโอ้โห นะจากข้อ5ที่รับ เอาได้ไม่ว่ากันอะไรห้ามโอเค ไปเถอะไปเถอะนะครับปล่อยเป็นเรื่องส่วนตัวเขาไป นะครับยังไม่เปิดนะ warp shop ขายของนะครับยังไม่เปิดบริการนะครับก็น่าจะยังไม่มี shop นะนี่เอามี shop ตรงนี้ นี่เอา wheat มาแลกเป็น hay bale นะครับที่จริงครับก็ได้นะแต่ ตลาดโลกก็ยังไม่มีนะ นี่อะไรอ่ะตลาดโลกอ๋อ โอ้โหโพนี่โพปะเนี่ยโพขายเป็นแสน โอ้ iron set บวก500ราคา100 ล้าน จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อว่า100 ล้าน อันนี้10 ล้านนะครับ โอ้ช่างมันเถอะ นะครับสปองก็100 ล้าน โอ้โหตลาดนี่ตลาดโลกหรือตลาดเถื่อนนะ <laughs> มันราคามันสูงสูง นี่เราก็สามารถ นี่ก็จดหมายครับนี่เราก็สามารถสร้างตลาดได้ขายของนะถ้าใครอยากขายนะครับ อันนี้รวมว้าวนะครับแต่เดี๋ยวค่อยไปนะครับ Cash Item Shop True นะครับเงียบเงียบเงียบ True ไม่มี True ไม่มี นะครับสงสัยจะยังไม่มีของ True นะครับก็รอต่อไป นะครับ quest ภารกิจ quest ตรงไปจะดึมจะดึมจะดึม ก็มี quest ต่างๆมากมาย แต่อันนี้อะไร ส่วนผสม quest เอาถ่านมาแลก ถ่านในตำนาน ที่อ่านน้ำใช่หรอกคือตัวมันยึกยือจะจนผมนี่ไม่รู้เรื่องนะ อ๋อเอามาแลก เอามาแลกเป็นบล็อกได้สุดยอดมาก นี่คือเราต้อง slash hat ใส่หัวใช่ไหม ไหนเราลองเอาโพใส่หัวสิเป็นไง เอาใส่ไม่ได้นะครับ แล้วเขาจะให้มาทำไมนี่ หัวแร่ นะครับ เซตเหล็กอมตะ โอ้ enchant เซิร์ฟนี้ให้ของ enchant ที่แบบโคตรโหด โหดแบบโหดบรรลัยเลย เราจะเอา iron มาจากตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เราต้องเอาเนี่ย iron มาแลกเป็นนี่ เซตเหล็กอมตะนี่ก็จะมี quest ให้มาดูนะครับ ว่ามีของอะไรบ้างนะครับ นี่แต่อาจจะ ดูไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยว มันต่างกันตรงไหนอะ มันต่างกันตรงไหน ตี item จึ๊บ อ๋อ เพราะอะไรมันเหมือนกัน นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ warp ไปยาน quest ของเทพ น่าจะเป็น spawn ลอยฟ้าเนี่ย เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ส่วน quest นี้มาดูได้นะครับ ก็จะมี quest อะไรต่างๆมากมาย แม้แต่ข้างหลังนี่ก็ต้องเดินดูด้วยนะ นี่รับซื้อผลผลิตพระเจ้า โอ้ เซิร์ฟนี้นี่สุดยอดเรื่องของโหด เงียบ เรามาถึงแล้วนี่มันยานอะไรเนี่ย Nova Armor อะไรเนี่ย Iron Man Mark 1 Iron Man Mark 45 ซูเปอร์แมน นะครับ นี่รวมหมดเลยปะเนี่ย ต่อไปทำ Star-Lord บ้างก็ดีนะ ทำ Star-Lord ทำ Guardian of the Galaxy ก็ดี นักล่าซอมบี้ ดอกไม้สุดโหด ไมซี อ๋อ เอา ไข่ไก่มั้ง ครับ ไข่ไก่ โอ้ อันนี้ของ 18 บวกนะครับ ไม้ติดเลือดของ 18 บวก <laughs> ไมซีอาร์เมอร์ โอ้โห โหดอะไรอย่างนี้นะ อันนี้อะไรอ่ะ เอา ทำไมผมโดนดึงมาที่ PVP นะครับ นี่ก็เป็น PVP นะครับ อะไรพบเจออะไรอ่ะ อ๋อ ห้ามก๊อตหรือ game mode หนึ่งนะครับ เจอมีบทลงโทษนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวต่อแล้วนะครับ จู่ๆผมก็ ดึงไปที่ PVP ทั้งที่ผมยังไม่ทำอะไรเลย MC Rich เอ๊ะ อะไรอ่ะ บัตรเชิญเมือง MC Rich นะครับ ของฝากจาก MC Rich ไม้วิเศษนะครับ บวก 50% speed แล้วก็ 20 damage attack นะ โอเคนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้อะไรผมไม่เคยมาเลย แอดมิน รายชื่อแอดมิน ทีมงานและผู้ดูแลกฎหมายสำหรับแอดมิน บอร์ดประกาศค่าหัวปาบาบานะครับ ก็ไปดูกัน มีป้ายประกาศข่าว รัฐบาลถูกยุบแล้ว รัฐบาลเซิร์ฟถูกยุบแล้วนะครับ สำหรับสมาชิกเชิญทำตามใจ สรุปว่าที่อ่านไปเมื่อกี้มันไม่ประโยชน์เลยเหรอครับ ให้แจ้งเบาะแสแก่รัฐบาลโลก คือรัฐบาลโลกกับรัฐบาลเซิร์ฟนี่มันต่างกันยังไงหรอ นะใครก็ได้ขยายความที นะครับนี่ แอดมินอ๋อนี่คือเป็นกฎของแอดมินนะครับก็ ถ้าเกิดว่าแอดมินทำตาม แอดมินแกล้งนะครับก็สามารถอัดคลิปนี้แล้วก็ไปฟ้อง GM นะครับให้ GM จัดการนะครับนี่ก็จะเป็นแอดมินนะครับโอ้มีแอดมินน่ารักน่ารักเลย <laughs> โอ้ไม่ใช่ละอันนี้ ชื่อปริมอายุ-1นะครับชื่อแบมอายุ20นะครับ อ๋อนี่เป็นแอดมินนะ อันนี้อะไรชื่ออะไรดีอายุ0ไม่มีตำแหน่ง โอเคนี่ก็จะเป็นแอดมินนะครับนี่เราก็จะเป็นเจ้าของเซิร์ฟรัฐบาลเซิร์ฟแอดมินเซิร์ฟ คนทำไอเทมโอ้โหเขาให้เครดิตทุกอย่างเลยอะ โอ้ส่วนอายุก็ ไล่ๆกัน นะครับ อะไรว่าไปนะครับอันนี้ผู้ดูแลเซิร์ฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองสาวแอดมิน นะครับโอเคอันนี้อะไรอ่ะ รายชื่อแอดมินอ่ะ รู้แล้วละ โอเคมีอะไรสำรวจไหมอ่ะเราเหลือวาร์ปที่เรายัง โอเคนั้นเรามาออวาร์ปกันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับจู่ๆผมก็เดินมาก็ออวาร์ปเลยนะครับนี่ PP นะครับก็จะมีบทมีกฎไว้ตั้งแต่เริ่ม เอ๊ะเสียงเท้าจากไหนอ่ะ เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ ทำไม เหมือนว่าทุกคนอยู่ข้างๆผมตลอดเวลาแต่ผมไม่เห็น อันนี้วาร์ปสร้างบ้านวาร์ปสร้างบ้าน2นี่วาร์ป ฆ่าบอส วาร์ปนรกวาร์ปหาเงินตีหมู ตีหมูหาเงินวาร์ปบอสนะครับโอ้น่าจะยังไม่มี นะน่าจะไม่มีด้วยโอเคอันนี้วาร์ป อะไรเนี่ย เซตซูเปอร์ฮีโร่เอ้ยนี่เป็นยังไง อ๋อมันก็ยานเมื่อกี้นี่หว่า โอเคไม่เป็นไร โอเคนะสำหรับยังไงก็เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะก็ลองมาหาเล่นดูกันได้นะครับเซิร์ฟนี้นี่ ให้ของบวกโหดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเซิร์ฟนี้ก็สามารถเอา IP จากใต้คลิปไปเล่นได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
バカ野郎本当の自分言いたいこと言ってやれ。はみ出してくんだよ。近づいてくんだよ夢に。この野郎本当の自分。出てこいよ隠れてないで。 Oh yeah 今すぐ。